ชอบถ่ายรูป ถ่ายรูป มาม่าครับ ผมอายเขานะครับ
ไม่ต้องอายครับลูกครับ มาม่าอยู่นี่ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ นะครับลูก นะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ
ครับ อุ๊ย ชอบจังเลยนะคะ เวลามาม่าเกาผมนะครับ ขอบคุณนะครับมาม่าครับ มาม่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆ นะ เพื่อนๆ ได้ชมกันนะคะ ตรงข้างล่างกัญญาไม่เคยพา กัญญาทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆ นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เย็นๆ สบาย ว่าเพื่อนๆ คงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจด้วยแม่น้ำสวยๆ กับธรรมชาติสวยๆ นะคะเพื่อนๆ จ๋า เห็นไหม เห็นไหม วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำค่ะ วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำคลิปอยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆ จ๋า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆ วันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ สบายดี วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำคลิป หรือว่าเพื่อนๆ ถ้าจะมานะคะ เดี๋ยวกัญญาพามาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ได้นะคะ กัญญาพาเที่ยวด้วยจ้ะเด้อ หรือว่าเพื่อนๆ ถ้าจะมานะคะ เดี๋ยวกัญญาพามาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ได้นะคะ กัญญาพาเที่ยวด้วยจ้ะเด้อ
ครับ อุ๊ย ชอบจังเลยนะคะ เวลามาม่าเกาผมนะครับ ขอบคุณนะครับมาม่าครับ มาม่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆ นะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้กัญญาและก็น้องสุนัข
ค่ะ ที่รับชมคลิปด้วยจ้ะเด้อ ให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้กัญญาและก็น้องสุนัข
เพื่อนๆ ได้ชมกันนะคะ ตรงข้างล่างกัญญาไม่เคยพาเพื่อนๆ ไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะเพื่อนๆ จ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใดมากนะคะ แม่น้ำสวยสดใสเย็นสบายสบายนะคะเพื่อนๆ ก็หวังนะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆ คงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจด้วยแม่น้ำสวยๆ กับธรรมชาติสวยๆ นะคะเพื่อนๆ จ๋า เห็นไหม เห็นไหมครับ
อุ๊ย ชอบจังเลยนะคะ เวลามาม่าเกาผมนะครับ ขอบคุณนะครับมาม่าครับ มาม่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆ นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เย็นๆ สบายไปใต้สะพานนะคะ เพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นไหมคะ โอ้โห กันค่ะ ที่รับชมคลิปด้วยจ้าเด้อ ให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่รับชมคลิปด้วยจ้าเด้อ ให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อุ๊ย ชอบจังเลยนะคะ เวลามาม่าเกาผมนะครับ ขอบคุณนะครับมาม่าครับ มาม่าน่ารักที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ได้จ้าเด้อ ทำสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ กัญญามาส่งกำลังใจนะคะเพื่อนๆ จ้า กับธรรมชาติสวยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ และ
อยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆ จ้า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆ วันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ สบาย
จะทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆ นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เย็นๆ สบาย ว่าเพื่อนๆ คงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ มาส่งกำลังใจด้วยแม่น้ำสวยๆ กับธรรมชาติสวยๆ นะคะเพื่อนๆ จ้า เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะเพื่อนๆ จ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใด วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำคลิปสวยจริงๆ นะคะ แล้วก็น้องสุนัขค่ะ ขอถ่ายรูปกับน้องสุนัขแป๊บนะคะ
แมวกราบตลอดเลยนะครับ ผมบอกว่าผมไม่
สวยจริงๆ นะคะ แล้วก็น้องสุนัขค่ะ ขอถ่ายรูปกับน้องสุนัขแป๊บนะคะ
แมวกราบตลอดเลยนะครับ ผมบอกว่าผมไม่
นะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ
อยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆ จ้า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆ วันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ สบายดี
หรือว่าเพื่อนๆ ถ้าจะมานะคะ เดี๋ยวกัญญาพามาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ได้นะคะ กัญญาพาเที่ยวด้วยจ้ะเด้อ โอ้ยได้จ้ะเด้อ ทำสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ กัญญามาส่งกำลังใจนะคะ เพื่อนๆ จ้า กับธรรมชาติสวยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ และ
อยู่บนสะพานนะคะ เพื่อนๆ จ้า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆ วันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ สบายดี
วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำคลิป กัญญาทำได้ไงคะวันนี้ สวยสดใส โอ้ยนะคะ บรรยากาศชื่นใจอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จ้า บรรยากาศเลย เพื่อนไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะ เพื่อนๆ จ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใด มีแสงแดดนะคะ มีนิดหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ จ้า กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรดีๆ ให้เพื่อนๆ ไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะ เพื่อนๆ จ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใดนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ ไปใต้สะพานนะคะ เพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นไหมคะ โอ้โห กันใหญ่นะคะ เพื่อนๆ มาเลยค่ะ ตรงนี้ ตรงใต้สะพานนะคะ ที่กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งนะคะ ตามมาเลยนะคะ สวยจริงๆ นะคะ แล้วก็น้องสุนัขค่ะ ขอถ่ายรูปกับน้องสุนัขแป๊บนะคะ
แม่กราบตลอดเลยนะคะ ผมบอกว่าผมไม่
หรือว่าเพื่อนๆ ถ้าจะมานะคะ เดี๋ยวกัญญาพามาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ได้นะคะ กัญญาพาเที่ยวด้วยจ้ะเด้อ โอ้ จะทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะ เพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆ นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เย็นๆ สบายค่ะ ที่รับชมคลิปด้วยจ้ะเด้อ ให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ มีแสงแดดนะคะ มีนิดหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ จ้า กัญญาจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรดีๆ ให้ วันนี้กัญญาบุกมากเลยนะคะ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ เพื่อเฟซบุ๊กนะคะ ได้ทำคลิป
จบ ถ่ายรูป ถ่ายรูป มาม่าครับ ผมอายเขานะครับ
ไม่ต้องอายครับลูกครับ มาม่าอยู่นี่ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ นะครับลูก
ดีกันทุกคนไหมคะ
กัญญาก็สบายดีนะคะ วันนี้อากาศเป็นยังไง อากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยจะทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เย็นๆสบาย เพื่อนไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะเพื่อนๆจ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใด
อยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆวันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆสบาย
ไปใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นไหมคะ โอ้โห กันเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตรงข้างล่างกัญญาไม่เคยพาค่ะ ที่รับชมคลิปด้วยจ้าเด้อ ให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ
อยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆจ้า กัญญาก็จะพาชมวิวเหมือนเช่นทุกๆวันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆสบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า เพื่อนไปดูเลยนะคะ กัญญาก็ไม่เคยไปเบิ่งคือกันนะคะเพื่อนๆจ้า ตามกัญญามาเลยนะคะ ว่ากัญญาจะพาไปเบิ่งหม่องใด ทำได้ไงคะเนี่ย เอาใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ใต้สะพานจริงๆ